ครับวิธีประกอบลิ้นชัก4ชั้นกุญแจของซันนะครับ ลักษณะ ที่ประกอบเสร็จแล้วครับ ครับขั้นแรกครับ สังเกตดูอุปกรณ์ ครบหรือไม่ครับ วิธีสังเกตครับชั้นบนสุดนะครับ จะมีโลโก้ของซันครับ นี่ครับ วิธีสังเกตช่างครับถอดครับ นี่ครับวิธีสังเกตครับง่ายๆเลยครับ โลโก้ซัน คือชั้นบนสุดนะครับ จะมีหมุดนะครับ หมุด ปักแล้วก็เสียบ เหมือนกันครับทุกชั้นนะครับ หมุดปักแล้วก็เสียบครับ เพราะจะได้ขันน็อตอีกทีหนึ่งครับ 5แผ่นครับ4ชั้นนะครับ แผ่นข้างล่างสุดสังเกตได้จากอีกด้านอีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีครับร่องครับ อีกด้านจะมีร่องครับเหมือนกันครับ ปักแล้วครับ นี่ครับขั้นตอนแรกครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับ ใส่แผ่นนะครับแผ่นด้านหลัง แผ่นบางครับ เสียบลงไปตามร่องเลยครับ ครับดูลักษณะการเสียบครับ โอเคครับ ก็จะประกบกันได้พอดีครับ โอเคครับ จะได้แบบนี้ครับ ครับขั้นตอนที่3ครับ ใส่หมุดอีกด้านนะครับ ใส่หมุด ครับใส่หมุดครับ เพื่อยึดครับ ช่วยให้ลิ้นชักแข็งแรงครับ นี่ครับ ด้านข้างครับปิดครับ ให้ตรงขมุดนะครับ นี่ครับ ถ้าหมุดกับรูตรงกันมันจะตกลงจะได้พอดีครับจะประกบได้พอดีครับ นี่ครับลักษณะที่ประกบกันเสร็จแล้วครับประกอบได้สมบูรณ์แบบครับ ต่อไปครับ เราจะมาขันน็อตครับ ครับขั้นตอนที่4ครับน็อต เพื่อยึดครับ ใส่ทุกรูนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ ครับเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ หมุนให้มิดนะครับ อีกด้านพี่ ค่อยๆจับนะครับ โอเคครับ เสร็จน็อตอีกด้านครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาใส่ฝาปิดกันครับ ลักษณะของฝาปิดครับ มันจะกดได้ด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งจะกดไม่ได้ครับ ไว้เวลาใส่รูนะครับ นี่ครับ ด้านกดได้นะครับ ใส่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้กดไม่ได้ครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ใส่ครบทั้ง4ตัวนะครับ ครับลักษณะที่ถูกต้องครับ ครับต่อไปครับ เราจะใส่ ที่ล็อกกุญแจครับไว้ล็อกลิ้นกุญแจครับ เป็นเหล็กนะครับ ดูจากลักษณะของจริงครับ นี่ครับ เวลาปิดครับก็ปิด สังเกตกุญแจนะครับ หมุนกุญแจปุ๊บ ลิ้นกุญแจตรงนี้ก็จะล็อกกับตรงนี้ครับ หมดครับ
ด้านนี้นะครับ
นี่ครับลักษณะที่ถูกต้องครับ ครับ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ครับ ทั้ง4ชั้นนะครับ นี่ครับเราจะมาใส่ฝาปิดครับ
ใส่ด้านแข็งขึ้นไปก่อนนะครับ ด้านในแข็งใส่เข้าไปก่อนนะครับ
แล้วก็กดครับข้างล่างครับ
แล้วค่อย ใส่ตรงนี้
นี่ครับ ลักษณะที่ถูกต้องครับ ครับสังเกตดูดีครับ จะมีรูข้างบนครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับแล้วก็กดด้านล่างครับ โอเคครับ นี่ครับ ลักษณะของรูก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่เข้าครับ ครับ
เอานี่ก็จะได้
ใส่กุญแจนะครับ เรามาใส่แม่กุญแจกันครับ ครับแม่กุญแจครับ นี่ครับ สังเกตลิ้นกุญแจครับ ให้ลิ้นกุญแจอยู่ด้านบนนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูครับ ด้านหลังก็จะพอดีครับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ ถ้าเป็นของใหม่ที่ยังไม่ประกอบนะครับ มันจะเป็นไม้ปกติ ต้องใช้ ไขควงหมุนเข้าไปเลยครับ แต่ตัวที่ช่างเขาทำอยู่คือประกอบแล้วครับ และถอดแล้วครับ ก็เลยมีรูแบบนี้ครับ นี่ครับ ถอดก่อนนะครับ ประกบเข้าไปครับ ดูสวยงามครับ ได้แล้วครับ ล็อกครับ ล็อกได้ปกติครับ ครับ ใส่เสร็จแล้วครับ แม่กุญแจครับ จะได้แบบนี้ครับ ทั้งสี่เลยครับ ต่อไปครับ ท้ายที่สุด สุดท้าย มือจับครับ นี่ครับใส่น็อตอีกด้านแล้วก็ หมุนนะครับ จะได้แบบนี้ครับ มือจับ ตอนนี้ครบทั้ง4ช่องนะครับ
อันนี้ว่าท่านเด็กต้องพาพอทุกคนว่าก็ถือเป็นที่ต่อไป
ครับเสร็จแล้วครับ ลิ้นชักกุญแจ4ชั้นครับ ฝากกันได้นะครับ ขอบคุณครับ